อ่า ซ้าย
เดี๋ยวถ้าเผื่อขอขอทางขวาก่อน
อ่ะขวาก่อนได้ขวา
อ่ะสมมติ
ขวาไปซ้ายตาม ซ้ายตาม
แล้วก็อะไรต่อคะ
แล้วแล้วก็เมื่อกี้อะไรนะ เออจะชกจะชกเขาปัด ชกขวา
ใครชกคะ
อ่าดูชก
ชกแล้วก็ หนูชกหนูกะหนูกัน
กันแล้วก็ดึง
ต้องดึง
เรียงไว้พึ่งนี่ปึ๊บชึบปึ้ง ตอนนี้หนู
จะต่อย
จะต่อยขวาหรือซ้ายนะเมื่อกี้
ขวา
อ่ะ
ปัด
ปัดปึ๊บปัดปึ๊บแล้วเขาจะแล้วก็
กระแทกกระแทก
แล้วก็ อ่าพอปัดปั๊บหนู back
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ต่อยต่อยขวา
อ่าต่อยปุ๊บปัดปัดปุ๊บ back
หนูแบ็คปั้ง
เปิ้งเข่าเข้าหลังป้างจังหวะนี้เขาจะตามพี่เดมอนยกตีนซ้าย
อ้อ
จึ้งเลย เข้าภูมิป้าง
โอ้โหกระดูกดังลั่นกรึก
โอ้ยทั้งครบเลย อ่าเขาจะลงไปจุก
โอเค
แล้วหนูก็หันมองวิวบอลลูนแล้วไปเลย นะครับอ่ะขอลองดูตรงนี้เบาๆทีหนึ่งนะ ตั้งแต่สมมติว่าสมมติว่าถือปืนแล้วกัน หันหลังอยู่
หนูคุมผ้าอย่างนี้อยู่เหรอ